รายการคุณแทน สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมมาเข้าสู่ในรายการคุณแทนนะครับ เอาละครับวันนี้เรามาอยู่กันที่เซิร์ฟนี้เลยกันนะครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาที่จุดเกิดก่อนนะครับผมก่อนเราที่จะไปตะลุยในเซิร์ฟกันนะครับว่า ผมจะทำอะไรนะครับผมในเซิร์ฟนี้นะครับ ไปเราพาไปที่ จุดเกิดก่อนเลยนะครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็ ท่านผู้ชมเข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะครับ ก็ทุกคนก็จะเกิดตรงนี้นะครับผมก็ ผู้เล่นใหม่นะครับ ต้องมากดรับของตรงนี้ก่อนนะครับ กด N นะครับผมตามที่เขาบอกนะครับ ตรงนี้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับผมมันจะได้ของ หลายอย่างเลยนะครับ ทุกคนลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ได้รับรถด้วยนะครับ รับรถฟรีด้วยนะครับผม อันนี้ผมไม่เคยกดนะครับ ลองลองกดดูหน่อย ตัว H เข้า เอ พี เค อ๋อ เป็น เอ พี เค ไม่ดีกว่านะครับทุกคน ตรงนี้มีเพื่อนนะครับ เป็นเวทีนะครับผม เปิดเพลง และตรงนี้เป็นที่เบิกรถนะครับทุกคน มาเราพามาชมที่เบิกรถกันนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นที่เบิกรถนะครับ ค่าเช่านะครับห้าร้อยบาทนะครับผม แต่ทุกทุกคนเข้าในเซิร์ฟมาก็จะได้รถนะครับผม นี่มาเบิกตรงนี้เลยนะครับ ก็ขับกันไปทำงานชิวๆนะครับผม ตอนนี้เป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ เซิร์ฟใหม่นะครับผม คนเล่นอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับผม ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวผม ใส่ ไอ พี ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ลองเข้ามา เล่นกันดูนะครับผม เอาละครับ เราก็ ไปดูกันเลยว่าผมจะทำอะไร แล้วก็ ทำงานอะไรนะครับในเซิร์ฟนี้ครับผม ไปกัน เอาละครับทุกคน เพื่อนหายนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปตลาดเองนะครับ เดี๋ยวให้แอดพาไป ตอนนี้แอดนำไปแล้ว นะครับผม ไป เราไปรอที่ตลาดกันครับ โอ้ย รถแรงรถแรง โอ้โห ดิบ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 ไว้เจอกันครับที่ตลาด รถหายครับทุกคน เดินนะครับ แอดก็หายนะครับทุกคน เพื่อนน่าจะเรียกรถไป นะครับ แอดมาแล้ว แอดรถหาย แอดรถหาย ไปด้วยรถหาย รถหายเฉย เพื่อนน่าจะเข้าในเซิร์ฟไปมั้ง โอเคถึงแล้วขอบคุณครับ ไว้เจอกันครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ตลาดแล้วนะครับ มาขายมะม่วงนี่นี่มะม่วงอยู่ฝั่งนี้ โจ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  นะครับมะม่วงนี่สี่สิบบาทนะครับ โหได้แปดร้อยนะครับยี่สิบลูกนะครับผม อันนี้หอยหอย โอเคตัวละยี่สิบสี่บาท อันนี้ปลาเหรอ อ๋อตัวละสิบบาท มีอย่างอื่นปะ หิน อันนี้อะไรอ่ะดาบอาวุธเหรอ ดูดิ สายสิบ อ๋อสายสิบยังไงครับเนี่ย อันนี้แร่นะครับทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ ฮีเวนฮีเวนไอไซอะไรอ่ะ ไข่ สามสิบ ขายเหรอ ลองซื้อดิ ปูอ่ะ อ๋อขายไม่ได้ ยังไงไม่มีเนาะ อืมมาดูฝั่งนี้หน่อยมะม่วงแล้วตรงนี้อะไรอ่ะ แอปเปิลแอปเปิลสิบสี่บาทนะครับ ส้มยี่สิบสาม เราดูตั้งแต่ต้นๆเนาะอันนี้ด้วยหัว หัวสามสิบ นะครับเนื้อไก่ เนื้อไก่ยี่สิบบาท นะครับ ท่อนซุง ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็แพ็ค ฟักทองสามสิบห้าบาทนะครับผม เซิร์ฟนี้ใครอยากมาจะมาเล่นนะครับเดี๋ยวผมอ่า ทิ้ง อันนี้ให้ครับผม I ไอ พี เซิร์ฟนะครับ เราไปไหนต่อเนี่ยมีที่ขายอะไรป่ะเนี่ย มีขยะอะไรป่ะ ตู้ เอ ที เอ็ม อันนี้อะไรอ่ะ สินค้าเหรอ มีน้ำเปล่า โอ้ห้าร้อยเลยเหรอโอ้โคตรแพงนะครับทุกคน แล้วก็กระเป๋า กระเป๋ากระเป๋า เป็นหมื่นเลย แร่อันนี้กระเป๋าเวลสามเก้าหมื่น ได้อยู่ได้อยู่นะครับทุกคน นมนมจืด ขนมปัง ช็อกโกแลต น้ำอัดลมไก่ทอด อันนี้เหยื่อนะครับผมเบ็ดตกปลานะครับ เลยตัดไม้หนึ่งพัน โอ้โห เราลองไปอาบน้ำอะไรกันดีกว่าเนาะ เขาอาบน้ำกันตรงไหนครับเนี่ย
ผมกำลังพาไปครับ
อ๋อ โอเคครับผม โอ้โห โอ้โห ดิบดิบ ขอบคุณมากนะครับที่ใจดี
ครับ
เสียงเบาๆ
ตะโกนจนคอจะแตกแล้วครับ
น่าจะเอาหูฟังนะ ใส่หูฟังหรือเปล่า
ครับใส่อยู่ครับ
เสียงเบามากเลย แต่แต่ก็ได้ยินอยู่ ถ้าอยู่คนเยอะๆไม่ได้ยินอ่ะ
ครับ
เอาละครับทุกคนครับวันนี้นะครับเพื่อนพามานะครับผมเพื่อนในเซิร์ฟพามาที่ห้องอาบน้ำนะครับผม จะอยู่ เดี๋ยวจะเปิด เดี๋ยวเปิด map ให้นะครับผมก็ประมาณอยู่ตรงนี้นะครับ เซิร์ฟนี้ก็มันก็มี การ bug นิดหน่อยนะครับผม อันนี้ผมเข้ามาก็รู้เลยแบบ จี พี เอส ไม่ทำงานนะครับนี่ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับผมไปเราไปอาบน้ำกันนะครับ โอ้เดินเข้ามานะครับกด S นะครับผม จะเป็นรูปหัวใจนะ เป็นรูปหัวใจนะครับ กด N อาบน้ำนะครับมันก็เต้นนะครับผม อ่าเราเรามาดูกันว่าหลอดไหนจะขึ้นนะครับผม ว้าวหลอดสีแดงนะครับผมเป็นหลอดอาบน้ำนะครับ แล้วหลอดเลือดอยู่ตรงไหนอะนะครับผม แล้วเบิกรถตรงไหนเอ่ย เบิกรถ เบิกรถเบิกรถ อ๋อเบิกรถอยู่ตรงนู้นนะครับผม อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็อยู่ใต้สะพานเนี่ยสะพานทางด่วนนะครับผมห้องอาบน้ำนะครับ เซิร์ฟนี้ก็มีมีระบบนี้ด้วยระบบ น้ำอาหารนะครับแล้วก็อาบน้ำนะครับผม ไปเบิกรถกันนะครับ ว้าวกดเยอะนะครับ กด N นะครับเพื่อเป็นการสตาร์ทนะครับผม แล้วก็ล็อกได้ปะ ได้ล็อกรถนะครับผม อ่ะ โอเค มากดชีวิตดูนะครับทุกคน ว่ายังบั๊กอยู่หรือเปล่า ทำงานถูกกฎหมายนะครับไปเก็บมะม่วงนี้ราคาดีมาก อยู่นู่น อยู่ตรงนู้นนะครับ บายบาย ขึ้นทางด่วนปะก็ไปอีกทางหนึ่งครับไปเราไป ถึงก่อนนะครับผมไป นี่อะไรอ่ะ คืออะไรเอ่ย